สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับเพื่อนๆกา โปรเจกต์ใหม่ไม่รู้ปลูกอะไร เอาไว้ปลูกถั่วนะเพื่อนๆได้ถั่วลันเตามาด้วย <laughs> เขือเทศไหม <laughs> มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะได้กินไหมเนี่ย ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ดูสิ อันนี้พริกดูสิว่า พริกในเอามาจากพริกแห้งอ่ะ มันไม่ค่อยเคินอ่ะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไร สวยอีกแบบ อันนี้พริกหยวก แต่ว่าพริกหยวกก็ขึ้นดีนะ ไม่รู้จะโตทันได้กินหรือเปล่า ได้เพาะแต่ไม่ได้กินไว้บ้างค่ะ สาระแหน่กระเล่งแก้ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่า น้ำเต้าหรือว่าอะไร <laughs> เพาะเองแต่ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ลงผักบุ้งไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ลงผักชีแต่ไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่ โปรเจกต์ใหม่ว่าโปรเจกต์ใหม่ ถั่วลันเตาไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ถั่วฝักยาวเขาบอกว่า <laughs> อันนี้ไม่ขึ้น อันนี้ถั่วลันเตา อันนี้ สุกิมีสุกิมีสุกิมี ขี้ปลานะขี้ปลาฝรั่งขี้ปลาฝรั่งก็เพาะแต่ขี้ปลาฝรั่งนี่แปลว่าเพาะติดดีนะ 100% เลยดูสิ ขึ้นทุกหลุมนะ ซื้อมาจากร้านขายของ แต่ว่า มะเขือไม่ขึ้นเลยมะเขือ ไม่รู้อะไรมะเขือของเขาเนาะ แต่ว่าสุกิมีขึ้นดี เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ